พอรอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ถอนมีดออกเอียงมีด เซาะเนื้อระหว่างกลีบนี่ออก เราต้องเอียงมีดแล้วนะครับชั้นนี้ เอียงมีดโดยการกดด้ามมีดลงต่ำเพื่อให้ใบมีดมันยกสูงขึ้น แล้วก็แทงมีดไประหว่างช่องแต่ละ ตรงแต่ละกลีบ จากนั้นเราก็เกลา ส่วนที่เหลือให้มันโค้งได้รูปเหมือนเดิม การที่เราเกลาต้องเอียงมีดให้มากนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็มาเซาะร่องกลางกลีบเหมือนเดิมนะครับ จนรอบนะครับ จากนั้นทำสับวาง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ทีนี้ตรงกลางที่สำคัญนะครับ เพราะเปลือกมันจะหนา ฉะนั้นเราต้องเอียงมีดให้มาก เพื่อที่จะเซาะเนื้อที่เหลือเนี่ยให้มันต่ำลง ต้องกดมีดลงต่ำนะครับ กดด้ามมีดลงต่ำเพื่อให้ใบมีดมันยกสูงขึ้น เซาะร่องกลางกลีบเหมือนเดิม รอบนะครับเราก็แกะสับบางอย่างเงี้ย จนกว่าจะเต็ม นะครับพอเราแกะชั้นในไปเรื่อยๆนะครับจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือช่องแต่ละช่องมันจะเล็กลงไม่สามารถทำกลีบได้ฉะนั้นครูแนะนำให้ทำวิธีคร่อมลายนะครับการคร่อมลายก็คือมี2ช่องอย่างนี้นะครับ เราก็แบ่งเป็นช่องครึ่ง อย่างนี้มา1กลีบนะครับแล้วเข้ามาอีกส่วนหนึ่งครึ่งกลีบ ครึ่งช่องนะครับ ตรงนี้เราก็ซ้อนเลย ตรงนี้ช่องครึ่ง นะครับช่องไหนที่พอจะทำกลีบได้ก็ทำไปช่องไหนทำไม่ได้ก็คร่อม อันนี้2ช่องเป็น1ช่องนะครับ อันนี้ได้ช่องเดียวก็เต็มที่นะครับจากนั้นเราก็เซาะเนื้อที่เหลือเนี่ยออก ทำไปจนกว่าจะเต็มนะครับ ยังมีเหลืออยู่นิดหนึ่งก็ทำกลีบต่อ แต่กลีบมันจะเล็กลงนะครับ จนเต็มนะครับ จะได้เกสร ส่วนของเกสรเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการแกะสลักกลีบดอก นะครับเมื่อกี้เราตอนเริ่มต้นเนี่ยเราเอียงมีดถึงขอบตรงนี้เพื่อเซาะเนื้อออกแค่ขอบแค่นี้นะครับฉะนั้นการเริ่มกลีบก็แกะสับวางให้ปลายกลีบอยู่ที่ขอบ หรือถ้าต้องการให้ดอกมันบานเล็กน้อยนะครับเราก็เซาะ ขอบออกนิดนึง ใช้มีดบางก็ได้นะครับเซาะแต่งขอบออกให้ต่ำ จากนั้นเราก็แกะกลีบสับหว่างกันนะครับ เริ่มแทงจากใต้รอยเซาะ ให้ปลายกลีบอยู่ที่ขอบ เวลากรีดให้เอียงมีดเฉียงเล็กน้อยนะครับ ปลายกลีบที่แหลมต้องตรงกับช่องข้างบน